สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เพื่อนหนุนใจมาใน เพลย์ลิสต์ชุด ลมหายใจแห่งความสุข พวกเราเคยสังเกตไหมครับว่าในชีวิตของเราแต่ละวันแต่ละวันนั้น หลายๆครั้งมันมีเรื่องแทรกซ้อนเข้ามาให้เราเกิดความวิตกกังวล หลายๆครั้งมันมีความคิดฟุ้งซ่านนะครับ หลายๆครั้งมีความสงสัยลังเล และก็หลายๆครั้งที่มีความรู้สึกหดหู่ซึมเศร้า ไปจนถึงกระทั่งท้อแท้ แล้วเราก็แสวงหาความสุขจากสิ่งภายนอกไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของ เงินทองชื่อเสียงกันมามากมาย สุดท้ายก็ค้นพบว่ามันก็มีความสุขครับ แต่สุขอยู่กับเราไม่นาน สักพักก็เบื่อ หรือบางครั้งถ้าเราแสวงหามาด้วยความไม่ถูกต้อง เมื่อผลเสียของมันส่งผลกระทบมาถึงชีวิตเราแล้ว มันก็ยิ่งทำให้เกิดความทุกข์ความเศร้ามากขึ้น แล้วทำอย่างไรล่ะครับ ที่เราจะผ่อนคลายตัวเอง บางครั้งเราก็ไปเที่ยว บางครั้งเราก็เล่นเกม ดูทีวี ดูโทรทัศน์ สิ่งเหล่านี้มีประโยชน์ครับ ในเบื้องต้น เพื่อที่จะทำให้เราผ่อนคลาย แต่มีอยู่สิ่งหนึ่ง ซึ่งเรามีติดตัวอยู่แล้วทุกคน ถ้านำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ ความสุขอยู่ติดตัวเรา อยู่ได้ตลอดทุกปัจจุบันขณะที่เราลืมตาตื่น เพื่อนที่รักครับ ลมหายใจแห่งความสุข ลองฝึกดูครับ หายใจเข้า ลึกช้าๆ สบายๆ หายใจออก ผ่อนคลาย หายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้ว่าหายใจออก ตามดูตามรู้ลมหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆนะครับ ในยามที่จิตใจยังมีความฟุ้งซ่านหรือวิตกกังวลหรือดิ่งเศร้ามาก เราสามารถใช้คำนำความคิดของเราในขณะที่ลมหายใจด้วย อย่างเช่น สดชื่น หายใจเข้า สดชื่น หายใจออก สดชื่น หายใจเข้า มีความสุข หายใจออก มีความสุข เมื่อเราทำจนชำนาญขึ้น เราอาจจะแบ่งเป็นคำแค่สองพยางค์ หายใจเข้าสด หายใจออกชื่น สด ชื่น หายใจเข้า ความหายใจออกสุข จนเมื่อเราชำนาญยิ่งขึ้นอีก หายใจเข้า รู้สึก หายใจออก ก็รู้สึกว่าหายใจออก สังเกตไหมครับ ขณะที่เราตามลมหายใจ ความวิตกกังวล ความคิดฟุ้งซ่านในอนาคต ความทุกข์โศกที่เราไปใคร่ครวญเรื่องต่างๆในอดีต หรือความวุ่นวายต่างๆ สงบลง ในตอนต่อๆไป เราจะมา ทำกิจกรรม ลมหายใจแห่งความสุขด้วยกันนะครับ สวัสดีมีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะทุกคนครับ